สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ อู่ร้านกำนันสุดรถนอกนะคะสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะที่มองหาหรือว่าสนใจหกล้อดั้มนะคะ สวยๆไปไว้ใช้งานเนาะคันนี้นะคะก็เป็นอีกคันที่เข้ามาเพิ่มนะคะ เข้ามาใหม่อ่าเผื่อหลายๆท่านนะคะ สนใจรุ่นนี้อยู่เป็น ฮีโน่เมกาหัว เอฟ ซี ตอนเดียวนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ เจ โอ ห้า อี สี่ สูบ สองร้อยสิบ แรงม้าเทอร์โบความเร็วเนาะเป็น ตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องตัวใหม่นะคะสำหรับตัว ห้า อี อ่าก็คือขากระจกฝั่งคนขับนะคะ ก็จะอยู่ข้างประตูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ภายในคอนโซลก็คือเป็นสีดำนะคะ ล้วนเลยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ สภาพที่มาสวยมากๆแม่ค้าจะพาไปชมคัสซีกันก่อนเลยนี่ค่ะ ตรงนี้สีเดิมที่แตกออกนะคะ นี่ขัดก็ออกแล้วค่ะ ไม่มีผลนะคะ นี่สภาพที่มา รถแต่ละคันที่มานะคะ ก็ไม่ได้ล้างทำความสะอาด เก็บรายละเอียดใดๆเลย ก็คือให้ เอฟ ซี ได้ชมกันแบบสภาพที่แบบมาสดๆร้อนๆนะคะ จากญี่ปุ่นเลย ก็เป็นคัสซีเรียวปลาย ไม่มีผลเกี่ยวกับการใช้งานนะคะ ความยาวก็ประมาณหกเมตรกว่าได้นะคะสำหรับความยาวของตัวคัสซี ก็จะเหมาะนะคะกับรถทุกประเภทเลย ลูกค้าอยากทำเป็นรถล่องนะคะ กระบะพื้นเรียบเนาะหรือสั่งเป็นแบบติดเฮียบอ่าได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่อู่ของเราก็คือมีนะคะสำหรับตัวเครนเนาะ อ่าประมาณสักสามตันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของทาดาโน่นะคะสำหรับท่านใดที่แบบเปิดร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ หรือแบบไปไว้ใช้ในไซต์งาน อยากได้แบบติดเฮียบนะคะ สักคันเนาะก็แวะมาชม มาดูคันจริง แล้วก็มาดูตัวเฮียบนะคะ ตัวเครนเนาะได้เลยนะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ หรือสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ที่แบบ อยากสั่งเป็นตัว สเปคกระบะดำทั่วไปนะคะสามเมตรหกสิบเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นสเปคอู่มาตรฐานของอู่เลยนะคะ หรือสามเมตรเจ็ด สามเมตรแปดหรือว่าสี่เมตรนะคะ ได้หมดเลย ยินดีจัดให้ตามสเปคที่ลูกค้า ต้องการนะคะ ตามสเปคที่ลูกค้าใช้งานเนาะสามารถสั่งได้เลยนะคะ ยาวสูงความกว้างนะคะ เท่าไหร่ก็คือสั่งได้หมดเลย นี่ดูตัวคัสซีได้นะคะสำหรับอีกฝั่งเนาะ แหนบนะคะ เราจะเสริมเพิ่มให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ นี่ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเห็นแหนบมันมาน้อย เราเสริมให้นะคะ หรือลูกค้าบางท่านนะคะ ออยากได้เป็นแหนบหลังตรงเตงอ่ะก็สามารถแจ้งทางอู่ได้เลยนะคะ จัดให้ตามสั่งแน่นอน อ่ะดูสภาพที่มา นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ถังน้ำมันหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะคะสำหรับ ตัวถังน้ำมันอ่านี่ค่ะก็จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะดูสภาพได้นะคะ ชุดเกียร์เนาะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์รอบเร็วนะคะเราดูแลให้เรียบร้อยอ่าลูกค้ารับรถไปใช้งานนะคะก็คือพร้อมไปใช้งานได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของเหลวเนาะเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะทะเบียนเล่มพร้อมอ่าก็คือแบบลูกค้ารับรถไปไปอัดแค่ตัวสแลกเท่านั้นเองนะคะก็ใช้งานได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวจระบีเราก็อัดให้ไปนะคะนี่ดูสภาพได้เลย สีเดิม คันนี้มาก็จะเป็นเขียวออกเป็นเหลืองอ่อนๆนะคะก็จะมีอีกคันหนึ่งนะคะที่แบบ สีตัวหัวเก่งหัวเก่งนะคะก็จะคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าอีกคันหนึ่งนั้นก็คือเอ่อเฮียจาก อำเภอห้วยแถลงนะคะ นครราชสีมาก็ ปิดการขายไปแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะก็ยังมีคันนี้อีกคันนะคะก็จะมาคู่กันเนาะแต่ว่าคันนั้นแม่ค้ารีวิวไปแล้วนะคะสภาพก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะเป็นรถแฝดมาเหมือนกันเลยเนาะนี่ค่ะ สำหรับตัว ห้า อี นะคะก็จะมีกรองดักน้ำมาในตัวให้พร้อมแบบนี้เลยนะคะนี่ มีมาให้เลยเรียบร้อย นี่ด้านหลังของตัวเครื่องยนต์นะคะดูได้เลยนี่สภาพที่มา นี่ค่ะแต่ละจุดนะคะนี่ลูกค้าดูได้เนาะ หัวเก๋งนะคะด้านหลังนี่ สวยมากๆเลยเดี๋ยวมาชมภายในกันก่อน อ่ะนี่ค่ะ คอนโซลนะคะจะเป็นสีดำเลยสำหรับตัว ห้า อี ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะนี่ดูเบาะ ใหม่มากๆเลย พื้นนะคะนี่ก็จะเป็นสีดำเก๊ะทุกอย่างนะคะจะเป็นดำหมดเลยนะคะแผงประตูนี่ก็จะเป็นดำแบบนี้เลย นะคะนี่ดูสภาพได้นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะก็จะเปื้อนคราบน้ำมันมาเนาะ แต่ปกตินะคะเวลาช่างแบบย่นช่วงล้อเสร็จนะคะหรือบางคันก็ก่อนที่จะย่นช่วงล้อเราจะล้างทำความสะอาดให้ก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนจะทำสีช่างสีก็จะล้างนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกคัสซีพวกเครื่องนะคะหัวเก๋งนี่คือช่างเขาจะล้างก่อนที่จะพ่นสีจริงอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวว่า งานสี จะแบบ ไม่ไม่หนานะคะอ่าก็คือเราดูแลให้ทุกจุดนะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือการย่นช่วงล้อนะคะแล้วก็ไปขึ้นกระบะดัม แล้วก็ไปทำสีนะคะจัดให้งานคุณภาพงานดีแน่นอนนะคะลูกค้าเราใส่ใจทุกขั้นตอนของการสร้างรถนะคะ อู่ของเราครบจบในที่เดียวเนาะ อ่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ที่ตัดสินใจอยู่ในการแบบจะออกรถหกล้อดำสักคันไปไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถแวะมาชมมาดูงานจริงที่อู่ของเราได้เลยเนาะเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนี่ค่ะ ดูคอนโซลได้ ใหม่กิ๊บเลย ขนาดยัง ไม่ได้แบบลงแว็กหรือว่าทำความสะอาดนะคะ นี่ดูได้สวยมากๆค่ะลูกค้า นี่เลย เราคัดรถมาให้ เอฟ ซี สวยๆทุกคันแน่นอนนะคะ ขอบเลอะเลอะบ้างเดี๋ยวฟังเวียนองเวียนองลูกเตะปะ แต่อันนี้เขาไม่ได้ล็อกเลยนี่ขอบมันล็อกไม่ได้บ่ มันจอดไม่ตรงบ่ เองไม่ต้องเอาสุดก็ได้ขอบเองเองถือเองจับให้พี่ก็ได้เออ ขอบราจิเกาะหน่อยนี่เถอะ เดี๋ยวเองจะเพิ่งเอาลงเดี๋ยวขอบเดี๋ยวพี่ไปทางนั้นก่อน นี่เลยค่ะ ให้ดูแบบใกล้ๆได้เลยเนาะดูสภาพได้นะคะ ทุกอย่างเนาะเราเช็คให้อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฟรีปั๊มเนาะ อ่าก็คือเราเช็คให้เลย กรองอากาศก็เปลี่ยนให้ใหม่ ระบบแอร์ทุกอย่างนะคะ อ่าใช้งานได้เลยนะคะแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนค่ะ นี่ดูสภาพของคัสซีได้ นี่ให้ชมใกล้ๆได้เลยนะคะนี่ ดูได้เลยนะคะ ดูความแบบ ความเหลี่ยมความเงาของตัวแป๊บได้นะคะว่าใหม่ขนาดไหนนะคะนี่ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องค่ะ นี่สำหรับเสียงเครื่องนะคะ รุ่นนี้เนาะเสียงเขาจะหนักแน่นแบบนี้เลยนะคะสไตล์ฮีโน่นะคะลูกค้า นี่ ให้ชมกันแบบเต็มเต็มคันอีกรอบค่ะเผื่อ เอฟ ซี จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ การดูแลหลังการขายเนาะทางอู่ของเรารับประกันเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานสามเดือนนะคะเรื่องทะเบียนเล่มเรารับประกันให้เลยเนาะไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับเรื่องทะเบียนเล่ม อ่าลูกค้าไปโอนได้ทั่วประเทศแน่นอนเนาะ แล้วก็ทะเบียนได้ชัวร์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะอันนี้เรารับประกันให้เลยนะคะลูกค้าซื้อรถกับทางอู่ของเราเนาะกินอิ่มนอนหลับนะคะสบายใจได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเราเน้นให้ทุกคันนะคะคุณภาพมาตรฐานทะเบียนเล่ม ได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ การดูแลหลังการขายชัดเจนอ่านี่เลยค่ะ เอกลักษณ์ของอู่เราเลยนะคะ งานสีดีมีคุณภาพ สีสันสวยงามโดดเด่นเจอรถอู่หลานกำนันสุดที่ไหนนะคะ อ่าลูกค้าก็คือแบบรู้เลยเนาะมีอีกหลายคันนะคะที่เข้ามาเดี๋ยวแม่ค้าจะทยอยรีวิวให้ได้ชมนะคะ อ่าสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่แบบ กำลังตัดสินใจอยู่ในการจะออกรถสักคันนะคะอ่าได้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ หลากหลายราคาเนาะก็สามารถนะคะ โทรเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เหมือนที่แม่ค้าบอกว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น นะคะ เป็นนิสสัน ยู ดี เครื่องยนต์ เจ โอ ห้า ดี นะคะ นี่ได้หกล้อดัมไปไว้ใช้งาน ราคาเบาๆ น่ารักนะคะ จัดให้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อตามลูกค้าต้องการเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ต่างประเทศเนาะทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ที่แบบ คอยคอมเมนต์นะคะ เข้ามาเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ แม่ค้าอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ก็ขออภัยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ